พรุ่งนี้เราต้องทนกับชีวิต
12เร็ว
เอาเจ๊จำหยิบเร็ว
12เร็วเร็ว
จะพูดอะไรก็พูดไปจะพูดอะไรก็พูดเลยเสียงนกเสียงกากูไม่ได้ยินทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จำ
กับชีวิตที่มัน
ถ่ายวิดีโอหน่อยๆเลยแล้ว
ถ่ายวิดีโออยู่
จำหยิบของแล้ว ตรงนี้ของแท้ของจริงหมดแล้ว ไม่มีแล้วที่เสียชัยอ่ะ มีที่เสียป้อมคนเดียวแล้วทั่วโลกนี้
ไม่อันนี้ก็แสดงไว้แล้ว
พอละการกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวจบ ตอนนี้ไปได้หมดแล้วบอกนี้
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ก็บอกหมดแล้ว
เสียบอกหมดแล้วนะตอนนี้
พ่อตายแล้ว
พ่อมันก็ตายแล้วนะตอนนี้อยู่ที่ใครคนเดียวนะ
อยู่ที่เสียป้อม
อยู่ที่เสียป้อมคนเดียวครับเหมาหมดแล้วนะครับตัวนี้สาขาควนขนุนนะครับมาที่โกเลี้ยงได้เลยของแท้การันตีจากโกชัย นี่กับเจ๊น้องขายพันย่าใครมาใช้บริการได้เลย
ชีวิตที่มันวนลูปชีวิตมันก็เป็นแบบนี้